สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านแล้วก็นักเรียนที่น่ารักของครูอ้อยทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันเรื่องประโยค ในคาบที่แล้วเราเรียนเรื่องการแยกคำวลีกับประโยคใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเกี่ยวกับประโยคที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ ความหมายของประโยคว่ามีอะไรบ้าง ประโยคที่เราใช้ในการสื่อสารมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ในคลิปนี้ก็จะมีแบบทดสอบก่อนเรียนนะคะ มีความหมายส่วนประกอบของประโยคแล้วก็ชนิดของประโยคนะคะ ก่อนอื่นเราก็ไปดูแบบทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ ว่านักเรียนมีความรู้เก่ามาอย่างไรบ้าง พร้อมแล้วเราไปเรียนกันเลยค่ะนะคะแบบทดสอบก่อนเรียนคำชี้แจงนะคะ ชนิดของแบบทดสอบก็จะมีตัวเลือกนะคะจำนวนแบบทดสอบมีอยู่ได้5ข้อ5คะแนนเต็มนะคะ เราก็ไปลองทำแบบทดสอบกันเลยค่ะคำถามข้อที่1ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ ข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธกอไก่ คุณพ่อตื่นเช้าทุกวัน ขอไข่ แม่รีดเสื้อผ้าให้ฉัน คอควาย ฉันไม่ชอบกินผัก นะคะ นักเรียนเคยเรียนผ่านมาแล้วนะคะลูกในชั้นป.3 ป.2 ก็เรียนมาแล้วเกี่ยวกับเรื่องของประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูคิดว่าบางคนต้องทำได้ พร้อมที่จะดูคำตอบกันแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะคำตอบก็คือข้อคอควายนะคะ ฉันไม่ชอบกินผักคำว่าไม่ก็เป็นประโยคปฏิเสธ คือไม่อยากทำนะคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่2ค่ะลูกคำถามข้อที่2นะคะคำถามถามว่าประโยคมีกี่ส่วนกอไก่1ส่วน ขอไข่2ส่วน คอควาย3ส่วน ประโยคมีกี่ส่วนคะ ลองคิดดูนะคะลูก พร้อมแล้วคุณครูเฉลยเลยนะคะ เฉลยข้อที่2นะคะ มี2ส่วนนะคะ2ส่วนมีอะไรคะ มีภาคประธานกับภาคแสดงนะคะ ข้อที่3ข้อใดเป็นประโยคขอร้อง ข้อใดเป็นประโยคขอร้อง อย่าวิ่งขึ้นบันได นะคะกอไก่ อย่าวิ่งขึ้นบันได ขอไข่ แม่ไม่ชอบดื่มน้ำอัดลม คอควาย ช่วยเก็บยางลบให้หนูหน่อยค่ะ ประโยคขอร้องนะคะ เราจะไปต้องไปขอร้องเขา มันตรงกับข้อใดคะลูก คำตอบก็คือ ข้อคอควายนะคะ ช่วยเก็บยางลบให้หนูหน่อยค่ะ มีคำว่าอะไรคะ มีคำว่าช่วยนะคะ ข้อที่4นะคะ ข้อที่4คำถามถามว่า ประโยคปฏิเสธมีคำว่าอะไร ประโยคปฏิเสธมีคำว่าอะไร กอไก่ ไม่ ไม่ได้ ไม่ทำ ไม่ใช่ ขอไข่ โปรด ขอร้อง ช่วย คอควาย ใคร ทำอะไร ที่ไหน เอ๊ะ มันมีคำว่าอะไรคะ ประโยคปฏิเสธ บางคนนะตอบได้ แล้วด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ไปดูเฉลยเลย เฉลยก็คือข้อกอไก่นะคะ มีคำว่าไม่ได้ ไม่ ไม่ทำ ไม่ใช่ ต่อมาเรามาดูข้อ5ข้อสุดท้ายนะคะลูก ข้อ5ถามว่าประโยคชนิดใดมีคำว่าอยาก ต้องการ ขอ ประโยคชนิดใดมีคำว่าอยาก ต้องการ ขอ กอไก่ ประโยคบอกเล่า ขอไข่ ประโยคแสดงความต้องการ คอควาย ประโยคปฏิเสธ มันคือประโยคอะไรนะคะ ติ๊กตอก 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 พร้อมแล้วเราดูเฉลยกันเลยค่ะ ก็คือข้อที่2นะคะ ประโยคแสดงความต้องการนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคแสดงความต้องการก็จะต้องมีคำว่าอยาก ต้องการ ขอ อย่างเช่น ฉันอยากไปเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรี คุณแม่ต้องการให้ฉันสอบไล่ได้ที่หนึ่ง นี่คือความแสดงต้องการ ฉันขอคุณพ่อไปงานวันเกิดเพื่อน อันนี้ก็คือประโยคแสดงความต้องการ คืออยากจะได้ อยากจะไป อยากจะทำนะคะ ต่อไปเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ ความหมายนะคะ ความหมายของอะไร ความหมายของประโยคนั่นเองนะคะ การแต่งประโยคคือการนำคำกลุ่มคำมาเรียงต่อเป็นข้อความที่มีความหมาย อ่านหรือฟังแล้วเข้าใจได้ว่าใครทำอะไรอย่างไรนะคะ อย่างเช่นประโยคพ่อหัวเราะ พ่อก็คือใครใช่ไหมคะพ่อทำอะไร พ่อทำอะไรคะ พ่อก็หัวเราะ แต่ถ้าเขามีคำว่าเสียงดังมาอีก ก็คืออย่างไร ถูกไหมคะ แต่ในประโยคนี้มีแค่ว่าพ่อหัวเราะนะคะลูก คุณย่าทำขนมอร่อย คุณย่าก็คือใคร ใครทำขนมอร่อยล่ะ ทำอะไร ทำขนม ทำขนมแล้วเป็นอย่างไรคะ อร่อย เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือรูปแบบของประโยคนะคะ อ่านหรือฟังแล้วเราต้องทำไมคะลูก ต้องเข้าใจส่วนประกอบของประโยค ส่วนประกอบของประโยคก็จะมีภาคประธานนะคะ เป็นผู้กระทำในประโยค เช่น ชื่อ คน สัตว์ ภาคประธานเนี่ยนะคะ ก็จะมีได้ทั้งเป็นได้ทั้งคำนามแล้วก็คำสรรพนามนะคะ 2. ภาคแสดงเป็นการแสดงอาการของประธาน เช่น ยิ้มแย้ม ร้องไห้ หัวเราะ นะคะชนิดของประโยค วันนี้ชนิดของประโยคมีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 6 ชนิดนะคะ มีประโยคบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ ประโยคขอร้อง ประโยคแสดงความต้องการ ประโยคคำสั่งนะคะ ไปดูกันต่อเลยค่ะ ประโยคบอกเล่า ก็คือบอกให้ทราบนะคะ ไม่ต้องการคำตอบ ตัวอย่างประโยคก็เช่น ฉันชอบดื่มนม ฉันเห็นไหมคะ ฉันคือคำสรรพนาม ชอบก็คือฉันเป็นประธาน ประธานตรงนี้ก็คือคำสรรพนามนั่นเอง ชอบก็คือคำกริยา ดื่มนม ชอบดื่มเป็นคำกริยา นมก็คือกรรมนะคะ ฉันชอบดื่มนม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรียกว่าประโยค3ส่วนนะคะลูก พ่อรดน้ำต้นไม้ พ่อเป็นประธานนะคะ รดเป็นคำรดน้ำนะคะ เป็นคำกริยา รดน้ำอะไรล่ะ ต้นไม้ อันนี้ก็คือประโยค3ส่วนเหมือนกันนะคะ แม่ทำกับข้าวอร่อย แม่เป็นประธานนะคะ เป็นคำนาม ทำเป็นคำกริยา กับข้าวเป็นกรรม อร่อย อร่อยก็คือส่วนขยายอะไรคะ ส่วนขยายกรรม อันนี้ก็เป็นประโยค3ส่วนเหมือนกันนะคะลูก ต่อมาประโยคคำถาม ประโยคคำถามต้องการคำตอบ มีคำว่าอะไร ทำไม ที่ไหน เหตุใด เพราะอะไร อย่างไร ตัวอย่างของประโยคนะคะ เขาชื่ออะไร เขาเป็นใคร บ้านของเธออยู่ที่ไหน เธอจะไปเที่ยวกับเราไหม อันนี้ก็คือประโยคคำถาม เราไปดูประโยคต่อไปกันเลยค่ะ ต่อมาก็คือประโยคปฏิเสธนะคะ ประโยคปฏิเสธจะมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ ตัวอย่างของประโยคนะคะ ฉันไม่ชอบไปโรงพยาบาล หนูไม่ใช่นักเรียนค่ะ แม่ไม่ได้มาที่นี่ครับ ลักษณะของประโยคปฏิเสธนะคะ นักเรียนก็จำไว้เลยว่ามันจะมีคำว่าไม่ ไม่ใช่ ไม่ได้ ต่อมาประโยคขอร้อง ประโยคขอร้องจะมีคำว่าโปรด กรุณา ช่วย ตัวอย่างของประโยคนะคะ โปรดบอกเขาด้วยนะคะ กรุณาฟังผมก่อนนะครับ ช่วยหยิบดินสอให้หนูหน่อยค่ะ อันนี้ก็คือประโยคขอร้อง ประโยคแสดงความต้องการ มีคำว่าอยาก ขอ ต้องการ ตัวอย่างประโยคนะคะลูก ฉันอยากช่วยคนที่เดือดร้อนค่ะ หนูต้องการเรียนรำค่ะ ผมขอซื้อนม1กล่องครับ ประโยคคำสั่ง มีคำว่าอย่า จง ห้าม ตัวอย่างประโยค อย่าวิ่งในห้องเรียน จงตั้งใจเรียนหนังสือ ห้ามกินขนมในห้องนอน เมื่อเราเรียนรู้ประโยคไปครบแล้วนะคะ เราก็มาทำแบบทดสอบหลังเรียนก็มี 4 ตัวเลือกนะคะจำนวนแบบทดสอบก็มี 5 ข้อเหมือนเดิมนะคะลูก เราไปดูกันต่อเลยค่ะ ครูคิดว่านักเรียนคง มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นข้อที่ 1 ถามว่า ข้อใดเป็นประโยคบอกเล่ากอไก่ พ่อไม่ชอบกวาดบ้าน ขอไข่ พี่ไม่ชอบร้องเพลง คอควาย ฉันชอบกินผัก อะไรคะที่เป็นประโยค บอกเล่า นักเรียนเรียนผ่านมาแล้วนะคะ 5 ข้อนี้ครูอ้อยคิดว่านักเรียนต้องทำได้คะแนนเต็มเลย นะคะ คำตอบก็คือข้อ คอควายค่ะ ฉันชอบกินผัก ไปดูข้อ 2 กันเลยนะคะ ข้อที่ 2 เหมือนเดิมเลยเห็นไหมคะ ประโยคมีกี่ส่วน อันแรกเลยประโยคมีกี่ส่วน มี2ส่วน คำตอบคือข้อขอไข่ นะคะ เราไปดูข้อที่3กันค่ะ ข้อที่3นะคะ ข้อใดเป็นประโยคคำถามกอไก่เธอเป็นคนน่ารัก ขอไข่เมื่อวานฉันเห็นเธอที่ห้างสรรพสินค้า คอควายเมื่อวานเธอไปไหนมา เมื่อกี้นักเรียนเรียนรู้แล้วประโยคคำถามจะต้องมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ บางคนก็รู้แล้วนะคะลูก เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือข้อคอควาย เมื่อวานเธอไปไหนมา เราอาจจะตอบเพื่อนว่าฉันไปเยี่ยมคุณตา มานะคะ ข้อที่4ข้อที่4นะคะ ประโยคคำสั่งมักมีคำว่าอะไรกอไก่จงอย่าห้าม ขอไข่โปรดขอร้องช่วย คอควายใครทำอะไรที่ไหน คำตอบก็คือ ข้อกอไก่นะคะ จงอย่าห้าม ข้อที่5ประโยคมีทั้งหมดกี่ชนิด กอไก่5ชนิด ขอไข่6ชนิด คอควาย7ชนิด คำตอบคือข้ออะไรคะ ข้ออะไรคะลูก ข้ออะไรจ๊ะ คำตอบคือข้อขอไข่นะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนส่วนใหญ่ก็จะทำได้นะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องราวของประโยควันนี้นะคะ นักเรียนก็เรียนประโยคไปทั้งหมด6ชนิดนะคะ คุณครูคิดว่านักเรียนคงจะมีความเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปทำใบงานเรื่องการแยกประโยคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคขอร้อง ประโยคปฏิเสธ ประโยคแสดงความต้องการนะคะ คุณครูก็คิดว่านักเรียนคงจะทำใบงานการบ้านได้ถูกต้องนะคะลูก แล้วก็เขียนหนังสือให้สวยงาม แล้วก็รีบส่งงานนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องทำงานอย่างเงี้ยไปสักระยะหนึ่งนะคะลูก แล้วก็ถ้านักเรียนทำเสร็จครูก็จะได้ทยอยกรอกคะแนนไปเรื่อยๆ ไม่ต้องทวงกันบ่อยนะคะ คุณครูก็อยากจะสอนให้นักเรียนมีความรับผิดชอบนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็สวัสดีกันก่อนเลยนะคะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันในคาบต่อไปนะคะ คาบต่อไปเราก็จะเรียนรู้กันเรื่องเกี่ยวกับของประโยคอีกนะคะ และเราก็จะเรียนรู้กันเรื่องการแยกส่วนประกอบของประโยคนะคะลูก สวัสดีจ้า